จะเห็นได้ว่าทุกวันนี้นะครับแอนิเมชันและหนังเก่าที่เราหลงรัก เริ่มถูกนำกลับมารีเมค พร้อมกับปรับปรุงให้มีความร่วมสมัยเข้ากับบริบทของสังคมในโลกยุคปัจจุบันมากขึ้น แต่แน่นอนว่า เมื่อมีการนำบางสิ่งมาสร้างใหม่ ก็ย่อมถูกนำไปเปรียบเทียบกับของเก่าที่มีอยู่แล้วเป็นธรรมดา จะเป็นที่มาของคลิปในวันนี้ครับ ตัวละครไม่เหมือนต้นฉบับ เป็นเพราะความหลากหลาย หรือแค่การยัดเยียด ถ้าใครชอบคลิปสไตล์นี้กับคำถามใกล้ตัวที่เราไม่เคยเจอกันในห้องเรียน ก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe เป็นกำลังใจให้ผม RAKGUIDE ด้วยนะครับ ไม่เห็นเหมือนต้นฉบับเลย ทำลายภาพจำของเราไปหมด เด็กๆที่ดูอยู่จะคิดยังไง คำพูดเหล่านี้ครับที่เรามักได้ยินและเริ่มเห็นกันบ่อยครั้งในโซเชียลมีเดียเวลามีการประกาศรายชื่อนักแสดงภาพยนตร์หรือละครซีรีส์ต่างๆ จะเห็นได้ว่าทุกวันนี้แอนิเมชันและหนังเก่าที่เราหลงรัก เริ่มถูกนำกลับมารีเมคพร้อมกับปรับปรุงให้มีความร่วมสมัยเข้ากับบริบทของสังคมโลกยุคปัจจุบันมากขึ้น แต่แน่นอนว่าเมื่อมีการนำสิ่งใหม่มาสร้าง ก็ต้องถูกนำไปเปรียบเทียบกับของเก่าที่มีอยู่แล้วเป็นธรรมดา โดยเฉพาะอย่างยิ่งครับ เมื่อมีคนนำของเก่าที่คุณรักมากๆมาทำใหม่ การที่จะหลีกเลี่ยงความคาดหวังที่มีต่อผลงานเหล่านั้น แทบจะเป็นไปไม่ได้เลย และในช่วงนี้ครับ กระแสดราม่าจากการรีเมคหนังก็ดูเหมือนว่ากำลังจะมาแรงจนทำให้ผู้คนได้ถกเถียงกันอยู่เรื่อยๆในโลกออนไลน์เนื่องจากนักแสดงที่ถูกประกาศว่าจะเข้ามารับบทเป็นตัวละครดังในหนังเวอร์ชันใหม่บางคนดันมีรูปลักษณ์ สีผิว หรือเพศสภาพ ที่ไม่ตรงกับต้นฉบับที่พวกเราคุ้นเคยกันเมื่อครั้งยังเป็นเด็ก นี่ผู้สร้างเขากำลังพยายามยัดเยียดความหลากหลายให้เราซึ่งหน้า หรือว่ากำลังส่งสัญญาณอะไรลึกซึ้งกว่านั้นกันแน่ ยังไงก็ตามครับในโลกภาพยนตร์ การเอาบทบาทที่เคยถูกแสดงโดยนักแสดงผิวขาว มามอบให้นักแสดงที่มีความหลากหลายทางเพศสภาพ เชื้อชาติ และสีผิว อาจเป็นเรื่องที่ยังใหม่สำหรับใครบางคน แต่ในโลกละครเวที ซึ่งเป็นศาสตร์ที่ต้องอาศัยจินตนาการของผู้ชมค่อนข้างสูง สิ่งเหล่านี้ครับเกิดขึ้นมานานแล้วตั้งแต่ยุค ห้าสิบถึงหกสิบ ซึ่งก็ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมาก ในแง่ของการสร้างปรากฏการณ์ที่แปลกใหม่ พร้อมกับผู้ชมส่วนใหญ่ที่อาแขนต้อนรับเป็นอย่างดี มาดูที่อย่างแรกเลยครับเฮอร์ไมโอนี่ผิวดำใน Harry Potter and the Cursed Child มาจั่วหัวด้วยกรณีที่น่าจะเป็นที่ฮือฮาที่สุดสำหรับละครเวทีเรื่อง Harry Potter and the Cursed Child ภาคต่อแฟรนไชส์หนังดังที่ถ่ายทอดเรื่องราวของ Harry Potter ในตอนที่เขาโตเป็นผู้ใหญ่ ละครเวทีเรื่องนี้เปิดตัวครั้งแรกที่ย่านเวสต์เอนด์ในกรุงลอนดอน เมื่อปี สองพันสิบหก ก่อนจะนำมาเปิดการแสดงที่ย่านบรอดเวย์นิวยอร์กในปี สองพันสิบแปด และเพิ่มจำนวนโปรดักชันขึ้นเรื่อยๆ เพราะค่อนข้างที่จะเป็นที่นิยมของผู้ชมและเหล่าแฟนๆแฮร์รี่พอตเตอร์ สิ่งที่กลายเป็นที่พูดถึงอย่างมากของละครเวทีเรื่องนี้ ไม่ใช่เรื่องภาคต่อที่เกิดขึ้น หลังภาพยนตร์ปิดฉากลง แต่กลับเป็นเพราะเฮอร์ไมโอนี่เกรนเจอร์ในภาพยนตร์เวอร์ชันนี้ถูกถ่ายทอดโดยนักแสดงชาวอังกฤษที่เกิดในประเทศสวาซิแลนด์ ผู้มีสีผิวแบบคนดำ และเจ้าตัวก็ได้เปิดเผยว่า เธอไม่เคยแม้แต่จะคิดว่าโอกาสแบบนี้จะเกิดขึ้นกับคนผิวดำอย่างเธอ โดยเธอยังได้โต้ตอบประเด็นที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์กับเรื่องสีผิว และความรู้สึกที่หลังถูกผู้คนเรียกว่าเป็น Black Hermione ไว้ด้วยว่า ฉันคิดว่าการเรียกฉันว่าเป็นแค่เฮอร์ไมโอนี่ผิวดำมันอาจจะไม่ถูกต้องทั้งหมด จริงอยู่ที่ฉันเป็นคนผิวดำและฉันเป็นนักแสดงที่ได้รับบทเป็นตัวละครชื่อเฮอร์ไมโอนี่เกรนเจอร์แต่ผู้เขียนเขาตั้งใจเขียนเรื่องราวที่มอบพลังให้กับหญิงสาวทั่วโลกทุกคนไม่ว่าจะเป็นผิวขาว ผิวสีเอเชีย หรือชาติไหนก็ตาม สิ่งที่เป็นพลังอันยิ่งใหญ่ จากการที่ฉันได้เล่นบทนี้ มันคือการที่เด็กๆจากทุกเชื้อชาติจะได้มาดู และสามารถจินตนาการถึงตัวเองที่อยู่ในเรื่องนี้ได้ต่างหาก ท้ายที่สุดเลยครับ ฝีมือการแสดงของเธอก็ถูกยอมรับในฐานะแม่มดสาว และเธอก็ได้รับคำชื่นชมจากผู้ชมทั้งฝั่งอังกฤษ และอเมริกา แถมยังได้รับคำชมสุดซึ้งจากเอมมาวัตสันเจ้าของบทเฮอร์ไมโอนี่คนแรก นอกจากนี้เธอก็ยังได้รับคำชมจาก เจ เค Rowling ผู้สร้างโลกเวทมนต์แห่งนี้ผ่านข้อความในทวิตเตอร์ส่วนตัว เฮอร์ไมโอนี่ผิวสีว่าหนักแล้ว มาเจออันนี้น่าจะสลบไปเลยครับ กับแอนนาผิวดำ คริสตอฟผิวดำ และโอลาฟผู้หญิง ใน Frozen The Musical คงไม่ต้องพูดอะไรกันเยอะครับสำหรับภาพยนตร์แอนิเมชันของค่ายดิสนีย์อย่าง Frozen ที่ดังถล่มทลาย จนผู้สร้างต้องผลิตภาคต่อออกมาในปี สองพันสิบเก้า ซึ่งในระหว่างนั้นทางค่ายก็ได้ดัดแปลงแอนิเมชันสุดน่ารักเรื่องนี้ ให้กลายเป็นละครเวทีด้วยเช่นกัน Frozen ฉบับละครเวที เปิดตัวครั้งแรกที่บรอดเวย์ สองพันสิบแปด พร้อมกับ production tour ที่เดินทางไปจัดแสดงทั่วอเมริกา ก่อนจะขยายไปที่อังกฤษ และในอีกหลาย ๆ ประเทศ สิ่งที่น่าสนใจของโชว์นี้อยู่ในช่วงปี สองพันยี่สิบ ครับนักแสดงผิวดำอย่างไอชาแจ็กสันถูกเลือกให้เป็นนักแสดงตัวแทนในบทบาทเจ้าหญิงแอนนาเป็นครั้งแรก ซึ่งไอชาก็ได้เปิดเผยคลิป vlog ส่วนตัวของเธอว่าสิ่งที่ดีใจที่สุดคือการที่เด็กๆผิวดำได้มาดูละคร และบอกกับพ่อแม่ว่าดูสิ พี่เขาเหมือนหนูเลย วันหนึ่งหนูก็สามารถเป็นเจ้าหญิงได้ใช่ไหมคะ ซึ่งถึงแม้ว่าบทนางเอกจะยังใช้นักแสดงผิวขาวเป็นตัวแสดงหลัก แต่กับพระเอกกลับเกิดการเปลี่ยนแปลงที่น่าตกใจ นั่นก็เพราะทางผู้สร้างเลือกที่ให้นักแสดงผิวดำอย่างเจลานีอลาดิน มาเป็นนักแสดงหลักในบทคริสตอฟเต็มตัวไปเลย ซึ่งก็สร้างความงงงวยให้นักแสดงเป็นอย่างมาก ว่าทำไมเขาถึงได้รับเลือกให้เล่นบทนี้ ตอนที่เข้าไปออดิชั่น ผมรู้เสมอว่าเรื่อง Frozen ไม่มีตัวละครดำเลย ผมไม่เห็นตัวเองเป็นบทบาทไหนในเรื่องได้เลย โดยปกติแล้วนักแสดงผิวดำมักจะต้องได้เล่นบทบาทที่ถูกทรมาน หรือโมโหเกรี้ยวกราดอยู่เสมอ แต่การได้เป็นคนดำที่มาเล่นบทบาทสำคัญ และสุดท้ายก็ได้ตกหลุมรักกันกับนางเอกของเรื่องอย่างแอนนา ถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีอย่างยิ่ง เจลานี่กล่าว ด้วยความที่เรื่องราวใน Frozen สร้างมาจากเรื่องสมมุติ ผู้สร้างก็เลยสามารถเติมแต่งจินตนาการ โดยการสร้างความท้าทายผ่านการ casting ได้อย่างไม่จำกัด และในช่วงใกล้ครบรอบหนึ่งปีของ production ที่บรอดเวย์ สิ่งที่ทำให้ผู้ชมต้องร้องว้าวก็เกิดขึ้น เมื่อผู้สร้างตัดสินใจมอบหมายให้นักแสดงสาวไรอันเรดมอนด์รับบทเป็นโอลาฟ มนุษย์หิมะใจดีน่ากอดเพิ่มเข้าไปอีกเสียเลย แต่เอาจริงๆแล้วถ้าตัดเรื่องเสียงพากย์ออกไป ใครจะรู้กันแน่ล่ะ ว่าแท้จริงแล้วโอลาฟเป็นเพศอะไรกันแน่ มาที่เรื่องที่สามกันเลยครับ Hamilton กับการเล่าประวัติศาสตร์ของคนขาวโดยนักแสดงเชื้อชาติอื่น เราพูดถึงแฮมิลตันกันค่อนข้างบ่อยในประเด็นเรื่องการใช้เพลงแรปแนว อาร์ แอนด์ บี และแนวเพลงสมัยใหม่ในการเล่าประวัติศาสตร์อเมริกัน แต่อีกสิ่งหนึ่งที่ถือเป็นเรื่องโดดเด่นมาก ในละครเพลงเรื่องนี้ก็คือการที่เลือกใช้นักแสดงที่หน้าตาไม่ได้ละม้ายคล้ายกับบุคคลจริงในประวัติศาสตร์ แถมยังเป็นนักแสดงผิวดำและนักแสดงเชื้อชาติอื่น มาเล่าประวัติศาสตร์ชาติอเมริกา ซึ่งจริงๆก็ต้องเป็นคนขาวทั้งหมด แต่นี่ก็ไม่ใช่ละครเรื่องแรกครับ ที่แคสนักแสดงเป็นคนหลากหลายเชื้อชาติปะปนกัน เพราะก่อนหน้านี้ละครเวทีเรื่องดังอย่าง Hello Dolly หรือ The Lion King ต่างก็เคยใช้นักแสดงผิวดำทั้งเรื่องมาแล้ว แต่ในกรณีของแฮมิลตันนั้นต่างกันครับ เพราะนี่คือละครที่บอกเล่าประวัติศาสตร์ถ่ายทอดเรื่องราวคนที่มีตัวตนอยู่จริงๆ ดังนั้น การที่แคสเอานักแสดงที่หน้าตาไม่เหมือนตัวจริงเลยสักคนมาเล่น ก็น่าจะไม่เป็นที่ถูกใจของคนอเมริกันใช่ไหมล่ะ แต่ทำไมละครเรื่องนี้กลับดังเปรี้ยงป้างได้ขนาดนั้นกัน นั่นก็เป็นเพราะว่าถึงแม้ keyword ที่สำคัญของเรื่องนี้ ก็คือจะเล่าเรื่องประวัติศาสตร์ แต่แฮมิลตันกลับไม่ได้ต้องการวางตัวเองเป็นคลาสเรียนประวัติศาสตร์ หรือเป็นแค่การนำข้อมูลเก่าๆ มาวางเรียงให้ดูเฉยๆ แต่มันคือการที่ตัวละครต้องการจะเล่าเรื่องเก่าในยุคใหม่นั่นเอง โดยคอนเซปต์ของผู้สร้างที่อยากจะนำเสนอประเด็นว่าการสร้างชาติของคนอเมริกาไม่ได้ถูกทำโดยคนอเมริกันเท่านั้น และแม้กระทั่งคนอเมริกันแท้ๆก็ยังมีเชื้อสายอื่นปะปนอยู่ทำให้การคัดเลือกนักแสดงหลากหลายเชื้อชาติเข้ามารับบท ดูเป็นการส่งข้อความนั้นออกมาได้ทันที นี่เป็นเพียงไม่กี่กรณีเท่านั้นครับที่ยกมาให้ฟัง และมันก็ยังไม่หยุดเพียงเท่านี้แน่นอนครับ เพราะในอนาคตของเราก็จะได้เห็นนักแสดงที่มีความหลากหลายทางด้านเชื้อชาติ สีผิว และเพศสภาพ เข้ามาเล่นบทบาทดังๆ ให้ทุกคนได้คุ้นเคยอย่างแน่นอน หากเรามองในมุมที่ว่านักแสดงเหล่านี้ทำลายภาพจำแบบเดิมๆที่เราหลงรัก มันก็อาจจะจริงในแง่หนึ่ง แต่เราควรเปิดใจดูบ้างว่าการทำลายภาพจำในครั้งนี้ อาจจะเป็นการเปิดประตูไปสู่สิ่งใหม่ๆ ที่ช่วยเพิ่มเติมสีสันและความสนุกให้กับผลงานที่เรารักก็เป็นได้สำหรับใครที่ชอบคลิปสไตล์นี้กับคำถามใกล้ตัวที่เราไม่เคยเจอกันในห้องเรียน ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผม RAKGUIDE ด้วยนะครับ